สวัสดีค่ะ เกวลีจินดาลมนะคะ ชื่อเล่นชื่อก้าวค่ะ ที่ปรึกษาการขายสยามนิสสันมหานครสาขาอ่อนนุชค่ะ ทำงานในแบรนด์นิสสันมาได้ สอง ปีแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้ไม่เคยทำงานที่ปรึกษาการขายที่ไหนเลย นิสสันเป็นแบรนด์แรกค่ะ ถ้าถามถึงความประทับใจในนิสสันนะคะ ก้าวรู้สึกสนุกกับการทำงานตลอดเวลาเลยค่ะ แล้วก็ชื่นชอบในเทคโนโลยีใหม่ๆของรถนิสสัน ในเวลาที่รถนิสสันเปิดตัวรุ่นใหม่นะคะ มีอะไรให้เราตื่นตาตื่นใจได้ตลอดเลยค่ะ ทั้งความปลอดภัยในตัวรถ ระบบการใช้งานต่างๆของตัวรถชอบมากค่ะ เอ่อ แล้วก็ก็ยังรู้สึกตื่นเต้น แล้วก็ดีใจทุกครั้งที่ได้ส่งมอบผลิตภัณฑ์ดีๆ และตรงตามความต้องการให้กับลูกค้าค่ะ ภูมิใจมากค่ะ เวลาที่เรารับฟังปัญหาของลูกค้าแล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆให้กับลูกค้าได้ค่ะ ก้าวพร้อมรับฟังข้อดีข้อเสียในการทำงานของเราจากลูกค้าแล้วก็นำมาแก้ไขพัฒนาตัวเองค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก้าวดีใจแล้วก็ยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในแบรนด์นิสสันนะคะ แล้วก็ยืนยันว่าจะพัฒนาการทำงานให้ดียิ่งๆขึ้นไปนะคะ ขอบพระคุณค่ะ